ชาวเวียดนามเอาจริงกับแนวคิดสร้างสะพานข้ามอ่าวไทย เชื่อมไทยและเวียดนามโดยตรง หลายเพจหลายกลุ่มของชาวเวียดนามพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นถึงแม้แนวคิดนี้จะดูเพ้อฝัน แต่ชาวเวียดนามบางคนก็คิดจริง และบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนที่ความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยและเวียดนามจะมีทิศทางที่ดีเห็นอกเห็นใจกันมากเท่ากับช่วงเวลานี้มาก่อน อย่างเพจแรกที่ผมเอามาให้ดูนี่นะครับ เป็นเพจที่มีชื่อว่าฟานบักเนี่ยนะครับ เป็นเพจของชาวเวียดนามที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ เขาได้แชร์ภาพนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า สะพานมิตรภาพเวียดนามไทย เป็นความฝันของชาวเน็ตไทยบางส่วน ความฝันของพวกเขาก็คือการสร้างสะพานที่เชื่อมจากเมืองกาเหม่าของเวียดนาม ไปยังภาคใต้ของประเทศไทย โดยสร้างข้ามอ่าวไทยพวกเขาบอกว่าแนวคิดนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเป็นพื้นที่ทางทะเลร่วมกันของทั้งสองประเทศ แล้วเราก็จะทำการปิดไม่ให้เรือที่มาจากกัมพูชาเข้าออกได้ ใครจะผ่านก็ต้องเก็บค่าธรรมเนียม เราจะทำให้คลองฟูนันเตโชเรียบร้อย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ หลังจากภาพแนวคิดของการสร้างสะพานเชื่อมจากไทยต่อโดยตรงไปยังเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีชาวเน็ตเวียดนามจำนวนมากเลยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจ อย่างความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรก คนนี้เหมือนจะมาเห็นด้วยกับสะพานนะครับ โดยบอกว่าเราควรเชื่อมต่อไปยังชายแดนระหว่างมาเลเซียและไทยมากกว่า และทำตรงนั้นให้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมแห่งใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือสามเหลี่ยมแห่งเวียดนาม ไทยและมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงแนวคิดสะพานเชื่อมไทยเวียดนามอีกคนนะครับ โดยบอกว่านี่เป็นไอเดียที่ดีเลย สะดวกสำหรับคนเวียดนามที่ต้องการจะเดินทางมายังเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยเล่นใหญ่เกินไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้าทำแบบนี้กัมพูชาจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องบวกรวมเข้ากับเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้าแบบนี้จากอ่าวไทยจะกลายเป็นทะเลสาบไทยเลยนะ